เออครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเข้าเซิร์ฟ minecraft กันครับ ครับ ผมก็สอนเพื่อนนะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นเราต้องมีฮามาชิครับ นี่ครับ ก็กดนี่ครับ Network ครับ แล้วก็จอย แล้วก็ใส่ ไอ ดี แล้วก็ password ของเราไปนะครับ ก็กดจอย ก็ได้หน้าต่างอย่างนี้เข้ามาครับ ได้ปุ๊บ ก็เจ้าของเซิร์ฟก็ทำการเปิดเซิร์ฟนะครับ ก็เข้ามา นี่ครับ ถ้าเกิดกดอัปเดตมันก็จะเป็นอัปเดตเวอร์ชันแบบใหม่ล่าสุดนะครับ กดไป Enter Game แล้วก็รอนะครับ นะครับ มันก็จะมีครับ แล้วก็ดูเวอร์ชันตรงนี้นะครับ เลือกภาษาก็ตรงนี้ นี่ก็คือเล่นหลายคนเล่นคนเดียวครับ ให้กดให้คนเล่นหลายคนนะครับ ตอนแรกก็จะไม่มีครับ ขอขอขอลบออก ก็มันจะเขียนตรงนี้ครับ กดเชื่อมต่อโดยตรงเพิ่มซอฟต์แวร์ครับ ให้กดนี่ครับ แล้วก็ใส่ ไอ พี เราไปครับ อ่านี่ครับ อ่ากดตกลงไปนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดเซิร์ฟนะครับ อันนี้ครับเอออ่า ถ้าเกิดเราเป็นคนเปิดเซิร์ฟนะครับ ดูฮามาชิได้ที่ตรงนี้ครับ Copy มาเลยครับ กด V มาใส่เลย กดไป อ่ะ เปิดละ อ่ะ เยียนครับ กดเข้าสู่ระบบไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ย มันก็แล้วแต่จุดเกิดครับ นี่ก็คือเพื่อนผมครับ ในในเซิร์ฟครับ เข้ามาเล่นด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ